ทุกคนรู้ไหม เรื่องเกิดจากตี้ว่าสมศรีมาทำคลิปเตือนภัย เพราะว่ามีผู้เสียหายเยอะเนาะ ตี้ว่าจะมาเดนมาร์กเสียเงินไปหลายคนเนี่ย มีผู้เสียหายเยอะเนาะ สมศรีก็ออกมาเตือนภัยตี้คลิปก่อนนะคะ สรุป สมศรีก็โดนด่าค่ะ คนอยู่ในเดนมาร์กนี่แหละด่า คนไทยในต่างแดนน่ะ เขาไม่รักกันหรอก สมศรีเตือนภัย เพราะสมศรีก็เป๋นคนไทยเหมือนกั๋นเนาะ ก็บ่อยากหื้อทุกคนโดนหลอกนะคะ สิ่งตี้สมศรีได้มาคือหยัง ก็มีคนเฮา คนเราน่ะ แก่กะโหลกกะลา จริงๆ แล้วไม่อยากจะด่าเลยนะ แต่มันก็อดบ่ได้ เพราะว่าเขาด่าสมศรีเกินไป เอาคนอื่นมาอ้างมั่ง มีผู้ชายโทรมามั่ง ว่าสมศรีน่ะกินอะไรก็น่าเกลียด ถ้าน่าเกลียดคุณไม่ต้องมาดูสมศรีค่ะ ไม่ต้องมาติดตามสมศรีค่ะ ถ้าสมศรีน่าเกลียด มาอยู่เดนมาร์กภาษาก็ไม่รู้ จริงค่ะ อีสมศรีมันโง่ ถ้าคนฉลาดจริงเขาก็ไม่ด่าคนโง่หรอกค่ะ คนเฮา คนเราความสามารถแตกต่างกัน ฉันก็อยากรู้เหมือนกันแหละ ว่าคุณมาอยู่ 20 กว่าปีนะ คุณเก่งขนาดไหน ถ้าเป็นเมืองไทยฉันจะฟ้องคุณเลยแหละ อันนี้ต่างคนต่างอยู่ต่างประเทศใด ก็เลยไม่อยากจะฟ้อง ไม่อยากจะมีเรื่องกับใครนะคะ ถ้าคุณไม่ชอบฉัน กรุณาไปป้ายอื่นค่ะ อย่ามาจอดป้ายนี้ ฉันเป็นคนไทย ฉันรักคนไทย ฉันก็เตือนภัยเขา มันเป็นเรื่องของสมศรีนะคะ ไม่เกี่ยวอะไรกับคุณ ที่พูดๆ ที่ด่าๆ ฉันมานี่ ตี้ด่าสมศรีมานี่เหมือนกับว่าไม่รักคนไทยเลย สมศรีไม่ได้เป็นสนามอารมณ์ของคุณนะคะ เธอทำคลิป ฉันสามารถด่าเธอได้ เสียใจค่ะ ฉันสามารถฟ้องคุณได้เหมือนกัน ไม่ใช่ว่าคุณจะมาด่าใครก็ได้ เห็นว่าสมศรีไม่ตอบกลับนี่จะมาด่าด่าด่า มันเกินไปหรือเปล่า คุณอายุเท่าไหร่แล้ว อย่าให้เด็กมาถอนหงอกเลยค่ะ ตี้ผ่านมาก็บ่เกยด่าใผนะเจ้า ไม่เคยว่าใครด้วย แล้วไม่เคยไปยุ่งเกี่ยวกับใคร โดยเฉพาะเดนมาร์กนี่นะ ไม่ใช่ว่าไม่มีเพื่อน มีเพื่อนเยอะแยะค่ะ แต่ไม่อยากจะไปสุงสิงกับใคร ขนาดอยู่คนเดียวแล้วนะ สมศรีทำคลิปมันก็เรื่องของสมศรีหรือเปล่า ไม่ต้องมาหลอกด่าสมศรีทางอ้อม ด่าว่าผู้ชายโทรมาเธอกินน่าเกลียด มึงก็บอกไปสิ คนอื่นเขาใจ๊มือหยุมหยุมหยุมกิ๋นยังน่าเกลียดยังยิ่งกว่าสมศรีอีก ลองไปด่าเขาสิคะ นี่หยังต้องมาด่าสมศรี ฉันไปทำอะหยังบนหัวเธอหรือเปล่า ก็ไม่ อายุมากแล้ว อย่าให้เด็กถอนหงอก หาว่าสมศรีไม่ตอบกลับอย่างงู้นอย่างนี้ จะไปตอบกลับ ตอบกลับไป คุณเธอเขียนมาไฟแลบหมด ใครจะไปตอบกลับ ไม่อยากกัด หมากัดไม่อยากกัดตอบ เข้าใจไหม ถึงไม่พูด จริงๆ แล้วสมศรีก็บ่เกยด่าใผเนาะ บางทีก็อยากจะปงนะ แต่มันเกินไปกับคนคนเนี่ย มันหลายครั้งหลายหนแล้ว มันไม่ใช่ครั้งเดียวนะคะ รอบก่อนก็เหมือนกั๋น มารอบนี้อีก เหตุเกิดตี้ว่าสมศรีทำคลิปเตือนคนไทยด้วยกันนั่นแหละ ว่าจะมาเดนมาร์กจะอั้นจะอี้เนาะ หาว่าสมศรีไม่รักประเทศเขา สมศรีก็บอกไปแล้วว่าสมัยก่อน ไม่ใช่สมัยนี้ ตอนนี้มันไม่มีแล้วซ่องอะ ทำไมเธอต้องเอาเดนมาร์กไปขาย เอาไปขายตรงไหน มีไหมที่บอกว่ามี ตอนนี้ยังมีอยู่ ไม่เคยพูด มีแต่บอกว่าสมัยก่อน ไม่ใช่ตอนนี้ เธออยากโทรคุยกับฉันไหม ฉันไม่อยากโทรคุยกับใผเจ้า สมศรีไม่อยากคุยกับใครค่ะ ทำไมจะต้องโทรคุย ธุระอะหยัง หาว่าสมศรีอย่างงุ้นอย่างงี้ ทำไมไม่บอกเขาว่ามีผัวฝรั่งต้องจ่ายคนละครึ่ง ถ้าคุณดูสมศรีทุกคลิป คุณก็จะเห็นว่าสมศรีพูดอะไรไปมั่ง ตี้ผ่านมาก็พูดอยู่ตลอด บางคนก็จ่ายคนละครึ่ง การมีผัวฝรั่งไม่ใช่ว่าฝรั่งจะออกให้หมด ไม่ใช่ทุกคนที่จะเจอฝรั่งที่ดี เจอผัวที่ดี กรุณาไปย้อนไล่ดูคลิปเลยเจ้า ว่าบ่เกยอู้ อู้หมด อู้มาหมดเลยเจ้า พูดมาหมดทุกคลิปค่ะ ตี้ผ่านมาก็พูดมาตลอด บางคนก็ทำงานช่วยผัวคนละครึ่ง ทำมาหากิน อย่าพูดว่าไม่พูด อีสมศรีมาอยู่ตั้งนาน ภาษาแดนก็ไม่ได้ บัตรขาวก็ไม่ได้ กูบ่อยากจะได้ เพราะว่าสมศรีไม่อยากจะได้บัตรขาว สมศรีไม่คิดที่จะอยู่ที่นี่ สามีก็ไม่คิดที่จะอยู่เดนมาร์ก จะบอกหื้อ ถามว่าสมศรีทำได้ไหม สมศรีก็ไปทำได้บัตรขาวอะ เพียงแต่ไม่อยากได้แค่นั้นเอง มันเรื่องของฉันหรือเปล่า คุณจะมาเดือดร้อนอะหยังกับฉัน ถ้าบ่ชอบกรุณาเชิญป้ายหน้าค่ะ คลิปมีเยอะแยะ คนโพสต์อยู่ทุกวัน ไปดูคนอื่นค่ะ อย่ามาดูอีสมศรี บอกให้สมศรีบล็อก ถ้าเพจกูบล็อกได้กูบล็อกไปแล้ว มีการบอก ถ้าบล็อกฉัน ฉันก็เอาเพจอื่นมา อีวะ แสดงว่าเธอสนใจฉันมากเลย เธอมีความอิจฉาฉันมากเลย ที่เธอพูดมาเนี่ย ด่าสมศรีมาสารพัดสารเพ ด่าอีโง่มั่ง อีกินไม่สุภาพมั่ง อีอ้วนมั่ง อีไม่สวยมั่ง คนสวยต๋ายแหละ สวยไม่สวยแล้วมันไปหนักหัวใผ มันด่าเกินไปอะ อายุเยอะแล้วเนาะ ฉันปากจัด ด่ามากูด่ากลับ กูก็ด่ากลับเหมือนกันค่ะ คนเราไม่ใช่พระอิฐพระปูนนะคะ ตี้ผ่านมาสมศรีก็เงียบมาตลอดเนาะ หลายครั้งแล้ว ไม่ใช่ครั้งเดียวนะ บางครั้งเขาไปคอมเมนต์มา ทำไมไม่ตอบ จะไปตอบ จะไปต่อล้อต่อเถียงอะหยัง ต่อล้อต่อเถียงไปก็ไร้ประโยชน์เนาะ แต่วันนี้มันอดบ่ได้เจ้า มันเกินเหตุเกินผลเกินไป คนคนเนี่ยมันเกิน เกินจริงๆ ถ้าบ่ชอบกรุณาบล็อกฉันแล้วก็เดินไปป้ายหน้าค่ะ อย่าดูฉัน ต่างคนต่างอยู่ จะไปมาสนใจชีวิตฉันเลย ขอความกรุณาเต๊อะ สมศรีบ่อยากจะด่ากับใผ สมศรีก็เป๋นคนนึ่งตี้ไม่ยอมคนนะ อุตส่าห์ปลงมานานแล้วเนาะ แต่วันนี้มันเกินไปอะ คนอายุเยอะแล้วอะ แล้วมาด่าเราอะ ด่ามึง ด่ากู ด่าอีโง่ โอ้ย สารพัดสารเพ มันเกินไป เอาคนอื่นมาอ้างมั่ง ว่าคนนั้นว่าเธออย่างนี้ คนนี้ว่าเธออย่างนั้น ไม่ต้องเอาคนอื่นมาอ้าง มันเกินไปอะ ถ้าเป๋นเมืองไทยโดนฟ้องไปแล้วเจ้า อันนี้มันต่างประเทศเฉยๆ ก็ขอความกรุณาเต๊อะเจ้า อย่ามาดูสมศรีเลย เซิญป้ายหน้าค่ะ อย่ามาดูสมศรี ไปดูคลิปคนอื่นนะคะ ถ้าใผบ่ชอบสมศรีกะ บ่ต้องมาดูค่ะ แล้วไม่ต้องมาด่า ต่อล้อต่อเถียง ไม่ต้องมาเถียงกัน ถ้าคุณด่าเขา เขาก็เจ็บ ถ้าเขาหันหลังกลับไป ถ้าเขาด่าคุณนะ คุณเจ็บไหม บางคนมันไม่ใช่พระอิฐพระปูน ขนาดพระยังตี๋กั๋นเลย คนเรามันก็มีความอดทน หมดขีดจำกัดแล้วเจ้า ถึงต้องมาพูด ขอความกรุณาต่างคนต่างอยู่นะคะ เราไม่ได้รู้จักกันเป็นการส่วนตัวค่ะ สมศรี สามีไม่อยู่จะไป เกิดจากว่าสมศรี สามีไม่อยู่จะพาไปเที่ยวซ่อง ไม่เคยพูดว่าจะพาไปเที่ยวซ่อง จะพาไปเที่ยวร้านนวด สามีฉันจะอยู่หรือไม่อยู่ ฉันก็ไปได้ตลอดค่ะ คุณสามีไปส่งถึงร้านนวดซ้ำ ไม่ต้องกลัวค่ะ คนเราอยู่ด้วยความไว้อกไว้ใจ อิจฉาฉันเหรอ ฉันมีสามีหล่อ ใจ๋ขึ้นไงหอ อดบ่ได้แต๊นะ เฮ้ย เหนื่อยเนาะ เหนื่อยกับคนประเภทเนี่ย เหนื่อยจริงๆ วันนี้มันอดได้แล้วก็ขอว่าเหียกำนะเจ้า วันนี้วันหวยออกจริงๆ แล้วก็บ่อยากจะอารมณ์เสียนะ แต่มันอดได้แต๊ๆ นะ ถ้าจะเป๋นโรคจิต บ่หลับบ่นอนเนาะ ส่งข้อความมาด่ามาว่าเฮาอี้นะ จริงๆ แล้วก็บ่อยากจะอู้นักหรอก แต่มันอดบ่ได้เจ้า ขอบคุณทุกท่านเนอะตี้ฟังจ๋นจบ สมศรีก็บ่ใจ้พระอิศพระปูนเนาะ ถามว่าแคร์ไหม ไม่แคร์ค่ะ แต่วันนี้ตี้บ่เกยแคร์เลยเจ้า เธอด่ามาเถอะ ฉันก็บ่ได้แคร์ แต่ว่ามันอดบ่ได้ ก็เลยขอตอบกลับฟ้องเนาะ บางทีมันก็อดบ่ได้แต๊นะ FC ทุกท่าน สมศรีก็ขอบพระคุณ FC ทุกท่านนะคะ ตี้ส่งก๋ำลังอกก๋ำลังใจ๋หื้อสมศรี กำไหนตี้อู้บ่ดีก็ขอสุมาตวยเน่อเจ้า แต่มันอดบ่ได้แต๊ๆ กับคนคนเนี้ย ไปละเจ้า